ปิดจบไปอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่อง Columbia รุ่น G สองสี่หนึ่ง เครื่องนี้สาหัสสากรรจ์จริง ๆ ครับ เพราะเครื่องมาเป็นซากไม้ โดนปลวกกินทั้งหมด มีโชคดีอย่างเดียวคือมอเตอร์ สภาพยังดีอยู่ เพราะลูกค้าเคยส่งเฉพาะมอเตอร์มาให้เซอร์วิสแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่สปริงลานหมดสภาพแล้วเลยค่อนข้างล้า ผมเริ่มจากการส่งชุบโครเมียมก่อนเลยครับ แล้วก็มาในส่วนที่ยากที่สุดก็คือการทำกล่องและแผ่นหน้า เพราะต้องวัดจากซากไม้ที่โดนปลวกกินเป็นชิ้นๆ แล้วก็หาเครื่องรุ่นใกล้เคียงกันมาวัดขนาดด้วย ผมเปลี่ยนมาเป็นไม้สักที่อาจจะทำให้หนักหน่อย แต่ว่าแข็งแรงแน่นอนครับ จากนั้นก็ทำแผ่นหน้า โชคดีที่แผ่นหน้ายังพอเห็นรูในการเจาะอยู่บ้าง เลยพอจะเดาขนาดรูเดิมได้ เมื่อเจาะรูแล้วก็ปิดแผ่นวีเนียร์เพื่อความสวยงามใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด เมื่อกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เจาะรูพร้อมทั้งบากจุดใส่บานพับ และหุ้มหนังติดโลโก้ Columbia เมื่อโครเมียมที่ชุบกลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการประกอบลงกล่อง แต่ก็ต้องมีแก้ไขเล็กน้อย เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ test ระบบทั้งหมด ใช้งานได้เป็นอย่างดี และส่งมอบลูกค้าครับ เครื่องนี้กว่าจะเสร็จใช้เวลามากพอสมควรเลยครับ แต่ก็จบส่งมอบลูกค้าได้สมบูรณ์ครับ
I'll know I've made my mother proud of me. My mother is always beside me, sharing my smiles and my tears. I have a love to guide me as I wander through the years. So that is why whatever I do, I'll live to make my wish come true. I want to make my mother proud of me and be the things that she would have me be. I want to walk where she has led, no matter where I roam, and think of all the things she said while I was still at home. And if she starts applauding with the crowd, I'll know at once that I have made her proud. And if one day I hear her say, "You're all I hope to be," I'll know I've made my My mother proud of me.
ระบบ <coughs> auto brake ทำงานนะครับ หยุดเมื่อเล่นเมื่อเล่นจบเพลงนะครับ